สวัสดีเจ้า เมนูไทบ้านวันนี้แม่จะแก๋งแคจิ๊นส้มใส่ซ่ะป๊ะผักนะเจ้า อันนี้ก็วัตถุดิบหลักของเฮาเนาะ จิ๊นส้มเฮาแป๋งกั๋นวันก่อนนะเจ้า ผักละนะเจ้า มาเด็ดมาไซ้เอาแต่ยอดอ่อนๆ นะเจ้า ตามด้วยบ่าแขว้งกุลาหรือว่าบ่าเขือพวงนะ เด็ดเอาเป๋นเม็ดเป๋นเม็ดนะเจ้า ฝักยาวริมรั้วนะเจ้า มาเด็ดเป๋นก้อมเป๋นแก้มนะเจ้า แล้วก็ผักแคบนะเจ้า ผักแคบหรือผักตำลึงนะเจ้า เด็ดเอาแต่ใบอ่อนๆ นะเจ้า ส่วนจิ๊นส้มของเฮาเนี่ยก็มาเด็ดเป๋นชิ้นเป๋นชิ้นนะเจ้า หรือจะหั่นนะก็สุดแล้วแต่นะเจ้า มาดูในส่วนเครื่องแก๋งเนาะ ก็บ่มีหยังนักนะเจ้า หอมกระเทียม พริกแห้งใส่ลงไปนะเจ้า ตามด้วยกะปิเนาะ ชูรสเล็กน้อย รสดีนิดหน่อยเจ้า เพิ่มรสเพิ่มชาติ และขาดบ่ได้ก็น้ำปลาฮ้าใส่ลงไปเลยนะเจ้า คราวนี้ก็มาโขลกเครื่องแก๋งให้ละเอียดเสร็จเรียบร้อย ย้ายไปหน้าเต๋าเนาะ ตั้งกระทะใส่น้ำลงไป ตักเครื่องแก๋งตี้เฮาตำตะกี้ใส่ลงไป ตามด้วยน้ำล้างครกนะเจ้า น้ำเดือดบ่ลอดบ่ลอดก็ใส่จิ๊นส้มลงไปนะเจ้า ตามด้วยซ่ะป๊ะผักนะเจ้า แก๋งแคนี่ใส่ได้ซ่ะป๊ะผักเลยนะเจ้า ผักอะหยังก็ใส่ได้เหมือนกั๋นหมด คล้ายๆ อ๊อดปูนานะ อ๊อดข้าวคั่ว คล้ายๆ ผักชนิดเดียวกั๋นนะเจ้า กำเดียวก็ยอบนะ ผักยอบกำเดียวก็สุกนะเจ้า สุกง่ายผักนะเจ้า มีคูนก็ใส่คูนตวยก็ได้นะเจ้า สุกเรียบร้อยก็มาชิมรสชิมชาติเนาะ จ๋างหยังก็ใส่ลงไป ถ้าบ่จ๋างหยังก็ตักใส่ถ้วยใส่ชามได้เลยนะเจ้า